นี่ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือตัวคุ้มในงบไม่เกิน 20,000 บาทนะครับ Honor 400 Pro ผมบอกเลยว่ามันเป็นโทรศัพท์ที่เล่นเกมก็ได้ถ่ายรูปก็ดีเพราะว่าตัวกล้องหลังของเขาเนี่ย 200 ล้านพิกเซลนะ แล้วก็ยังได้ CPU ที่เป็นตัว Snapdragon 8 Gen 3 ในราคาไม่ถึง 20,000 บาท สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT ครับ โอ้โห ช่วงนี้โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่เปิดตัวมาเยอะมาก ล่าสุดตอนนี้อยู่ในมือเรียบร้อยนะครับ นี่คือเจ้า Honor 400 Pro นะครับ แต่เอาจริงๆ เนี่ยเขายังมีเจ้าตัว Honor 400 อีกหนึ่งเครื่องด้วยนะครับ ซึ่งทั้ง 2 ตัวเนี่ยราคาบอกเลยว่าเขย่าตลาดมากๆ เนื่องจากว่าเจ้าตัว Honor 400 Pro ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่แค่ประมาณ 19,990 บาทนะครับ ได้ความจุแบบ 512 กิกนะครับ แรม 12 บวก 12 อันนี้ก็คือแบบสเปคค่อนข้างโหดแล้วก็จัดเต็มมาก ซึ่งเท่าที่ผมได้ลองเล่นอะไรต่างๆมาสำหรับเจ้า Honor ผมมีเครื่องส่วนตัวก็จะเป็นตัว Magic 7 Pro ใช่ไหมตัวนั้นเนี่ย AI โหดมาก ซึ่งตัวรุ่นพี่ AI โหดแค่ไหน รุ่นน้อง AI โหดเหมือนกันนะครับ มีทั้งพวก Upscale มีทั้ง AI ที่ลบรอยอะไรต่างๆ พวกนี้มีใส่มาให้เยอะมากนะครับ ซึ่งเครื่องนี้ค่อนข้างน่าสนใจ อย่างแรกเลย ผมบอกก่อนนะครับว่าตัวเครื่อง body ของเขาเนี่ยจะมาเป็นแบบอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ ผมทำให้ดูแบบสวยงามมาก แล้วก็อยากจะพามาดูในส่วนตรงบริเวณกล้องตรงนี้ครับ อย่างแรกเลยถ้าเราลองดูขอบตัวกล้องตรงนี้นะ มันจะมีคำว่า 200 ล้าน AI Camera นะครับทำให้มันแบบโอ้โห ดูแบบหรูหราดูแพงมากยิ่งขึ้น แล้วก็วัสดุต่างๆที่เขาใส่มาเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมทั้งตัวนะครับ ตัวความใหญ่ของจอตัวนี้อยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับ แล้วก็ได้ความละเอียดอยู่ที่ 1.5K จะเป็นแบบ 1280 คูณ 2800 นะครับ แล้วก็ได้หน้าจอแบบ AMOLED OLED 120 Hz ซึ่งเครื่องนี้สิ่งที่ผมชอบคือความสว่างของหน้าจออ่ะ เดี๋ยวผมจะลองปรับแสงสว่างจอให้ดูนะป้าบนี่คือความสว่างสูงสุดที่จอตัวนี้ทำได้คือ 5,000 นิตนะครับ 5,000 นิตตอนนี้ในกล้องคือแสงขาวเวอร์ไปแล้วนะอีกนิดนึงเนี่ยมันจะกลายเป็นไฟฉายจากหน้าจอไปแล้วอันนี้ก็ได้จอที่แบบสว่างแบบสว่างมากๆ ถ้าใครแบบว่าเฮ้ยต้องใช้กลางแจ้งขี่มอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆ จอพวกนี้สู้แสงได้สบายนะครับ แล้วก็จุดเด่นที่ผมชอบสุดๆสำหรับตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว AI Image to Video ครับ มันสามารถเปลี่ยนภาพนิ่งให้มันกลายเป็นวิดีโอได้ ถามว่าทำยังไงอ่ะเดี๋ยวผมลองมาดูตรงนี้นะครับ เข้ามาที่คลังภาพถ่ายนะครับ แล้วก็จะมีคำว่าสร้างตรงนี้นะครับ กดคำว่าสร้างเข้ามาแล้วก็จะมีคำสั่งรูปภาพเป็นวิดีโอ ตัวนี้เราสามารถเพิ่มภาพเข้ามาได้นะครับ แล้วก็สามารถ add รูปภาพเข้ามานะครับ ซึ่งผมมีภาพอูฐหนึ่งภาพนี่ภาพนี้ผมสร้างมาไว้แล้วนะครับ มันเป็นภาพอูฐที่เป็นแบบหาโหลดมาแล้วผมก็ตัดภาพดีมเข้าไปอยู่ในทะเลทรายตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นการถ่ายรูปจากรูปปกติอย่างเงี้ยมา แล้วผมก็มา create สร้างรูปเข้ามาเป็นรูปตัวนี้นะครับ แล้วผมก็ใช้รูปตัวนี้เนี่ยทำการสร้างเนื้อหาให้มันกลายเป็นวิดีโอครับผมลองกดสร้างเนื้อหาให้ดูครับ รอมันสักพักครับ ปุ๊บ ใช้เวลาประมาณ 1-2 นาทีในการเปลี่ยนรูปภาพรูปนี้ให้มันกลายเป็นวิดีโอนะครับ เปลี่ยนจากรูปภาพกลายเป็นวิดีโอเรียบร้อย อูฐเดินได้ ดีมดูยืนโบกมือไปไปมาๆ <laughs> อันนี้ก็คือแบบเราเหมือนกับไป create เองเราไปสร้างสรรค์อะไรเองได้นะ ไม่จำเป็นที่แบบว่าต้องใช้ภาพที่เรามีอยู่แล้ว แล้วก็ใช้พวกฟังก์ชันแบบตัดต่อตัดออกตัดแปะอะไรพวกนี้มันก็จะมีพวกหลากหลายเครื่องมือ tools หลาย ๆ อย่างนะครับ นอกจากตัว AI ตัวนี้มันก็จะมีในส่วนของตัว AI Erase นะครับที่เป็นตัวยางลบ สมมุติผมมีภาพตัวนี้ขึ้นมาใช่ไหมผมอยากจะลองลบในส่วนของตัวนี้ออกอ่ะผมลองถูลบออกไปนะครับ แล้วลองกด process ความเนียนในการลบของโทรศัพท์ Honor ตัวนี้เนี่ย 80-90%คือสามารถลบได้ค่อนข้างเนียนมากๆนะครับ แล้วก็พวกแสงสะท้อนอะไรต่างๆ พวก flare พวกแสงแบบถ่ายกับกระจกแล้วมันเฟกตัวนี้ก็สามารถลบออกได้นะครับ หรือในส่วนของตัวฟังก์ชัน Facetune ครับ ใครที่แบบเคยแบบไปถ่ายรูปไงนึกออกไหมไปถ่ายรูปกับกลุ่มเพื่อนไปถ่ายเอาตรง outing อะไรต่างๆเนี้ยบางคนหลับมาแต่รูปนั้นเนี่ย position ทุกคนสวยมาก ทีเนี้ยเรากลับมาแล้วเพิ่งมาเห็นรูป เราสามารถใช้ AI ครับเนี่ยลองกดปั๊บมันสามารถแก้รูปนั้นๆนะที่มันหลับตาอยู่เนี่ยให้ลืมตาได้นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะมีข้อแม้นิดนึงนะครับคือจะต้องมีรูปอื่นในเครื่องนะครับ AI ถึงจะดึงมาใช้งานได้ดังนั้นเวลาที่สมมติเราไป outing อะไรต่างๆเนี่ยพยายามกดมาหลาย ๆ ภาพ บางคนนู้นหลับตาคนนี้หลับตาคนนั้นหลับตาเดี๋ยว AI มันจะเอาภาพหลาย ๆ ภาพเนี่ยมารวมประกอบแล้วก็ทำให้มันลืมตาได้นะครับแล้วนอกเหนือจากตรงนี้อันนี้สาว ๆ น่าจะชอบ จะเป็นในส่วนของตัว AI Beauty นะครับสมมุติเรามีเซลฟี่ขึ้นมารูปหนึ่งนะครับแล้วเราอยากจะให้แบบหน้าสวยหน้าเนียนเรียว shape ขาวปากแดงอะไรต่าง ๆ เนี่ยเราสามารถใช้ฟังก์ชัน AI Beauty ครับแก้หน้าได้ก็อารมณ์คล้ายๆเหมือนแอปเหมยตู้นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยไม่จำเป็นที่จะต้องโหลดแอป มีแอปมาให้ภายในเครื่องเลย และตัวนี้ครับจะมีหนึ่งฟังก์ชัน AI Upscale นะครับที่สามารถทำภาพให้คมมากยิ่งขึ้นได้ อย่างเช่นเวลาที่คุณไปเซลฟี่กล้องหน้ามา หรือว่าไปถ่ายรูปกล้องหลังมาเงี้ยภาพมันอาจจะไม่ชัดเต็ม 100%ใช่ไหมคุณใช้ตัว AI ตัวนี้ครับกดเข้าไปปั๊บมันจะเป็นการ upscale ภาพนะครับทำให้ภาพคมขึ้นนะครับหรือจะเป็นตัวฟังก์ชันตัวนี้ AI Cut Out นะครับจะเป็นการลบภาพพื้นหลังนะครับหรือว่าคัดลอกจุดที่เราอยากจะได้เพิ่มเติมเนี้ยเราสามารถทำได้อย่างเช่นรูปดีมเนี้ยที่ผมมีทำไปแล้วรูปหนึ่งเนาะเนี่ยครับก็คือใช้ AI cut out ครับเนี่ยผมสามารถคัดรูปดีมออกมาปั๊บแล้วผมก็เอาไปตัดแปะตามจุดบริเวณต่างๆ เอาไปตัดแปะใส่รูปอื่นๆเงี้ยสามารถย้ายสามารถ move สามารถไปไปมาๆต่างๆเนี่ยสามารถทำได้เลยนะครับแล้วก็นอกจากตัวนี้ยังมีอีกอันหนึงที่ผมแอบอึ้งมากที่สุดคือ ใช้ตัว AI ในการขยายภาพครับอันนี้คือภาพตั้งต้นที่ดีมไปถ่ายมานะครับแล้วผมก็ใช้ AI ในการขยายภาพให้กว้างขึ้นครับปึ๊บนี่ดูกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับหรือจะเป็นภาพนี้ครับเนี่ยผมไปถ่ายมานะครับเป็นมุมแบบมุมเสยใช่ไหมแล้วตัวเนี้ยภาพตึกมันดูเล็กไปหน่อยดูแคบไปหน่อยผมใช้ AI ขยายปึ้ม นี่แต่ว่าอันนี้อาจจะยังไม่ได้เนียนมากมายเขาก็ต่อเติมเป็นแบบแปลกๆ ตามที่ AI มันอยากจะคิดอ่ะเออเนี่ยก็ต่อขึ้นมาได้นะครับแต่ก็ดูแปลกดูแหวกแนวดูสวยดีนะครับสำหรับการขยายภาพตัวนี้ แล้วก็อีกอันนึงนะครับมันจะมีฟังก์ชันถ่ายวิดีโอ 2 ด้านได้ด้วยกันนะครับก็คือถ่ายทั้งกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมกันอันเนี้ยพอเขาใช้ตัว Snapdragon 8 Gen 3 เป็น CPU แรงใช่ไหมเขาก็เลยใส่ฟังก์ชันตัวนี้มานี่เข้ามาในส่วนของตัวกล้องนะครับแล้วก็เลื่อนไปตรงเพิ่มเติมตรงนี้จะมีคำว่าหลายวิดีโอนะครับไอ้ตรงหลายวิดีโอนี่แหละนี่เลยผมสามารถ กล้องหลังก็ได้ กล้องหน้าตัวนี้ก็ได้อยู่นะครับ อารมณ์แบบเหมือนกับว่า เฮ้ย ตอนนี้นะครับ เราอยู่กันในสตูดิโอตอนนี้เราอยากจะถ่ายงานกันประมาณนี้ แล้วผมก็ให้เพื่อนๆเห็นกล้องหน้าด้านผมนะครับเนี่ยได้อยู่อย่างนี้นะครับผมก็จะมีเห็นแบบรายละเอียดข้อมูลแบบเยอะมาก แล้วเราก็ได้เห็นตัวกล้องของเราด้วย ซึ่งตรงนี้เราสามารถเหมือนกับปรับได้นะ ว่าจะให้มันเป็นแบบไหน อันนี้คือเอากล้องเดียวอ่ะเหลือมาเป็นกล้องหน้าของผมกล้องเดียวนะครับ หรือจะให้แบบหน้าผมเล็ก แล้วก็ให้เห็นวัตถุด้านหลังใหญ่ จะได้แบบเห็นมองของได้ชัดได้ง่ายเนี่ย อันเนี้ยสามารถทำได้เลยนี่ผมลองถ่ายให้ดูนะครับผมก็เรียกได้ว่าทำแบบ multi video ถ่าย 2 ด้านพร้อมกันได้ อันนี้ต้องบอกตรงๆว่ามันจะต้องใช้ CPU ที่แรงด้วย แล้วก็ใช้ในส่วนของฟีเจอร์ฟังก์ชันที่เขาใส่มานะครับถามว่านอกจากชิปที่ให้มาโหด แรมที่ให้มา 12บวก2กล้องมันชัดแค่ไหนนะครับอ่ะเมื่อกี้ผมพามาดูแล้วนะว่ากล้องด้านหลังมัน 200 ล้าน AI ใช่ไหมตัวกล้องเลนส์หลักของเขาเนี่ย 200 ล้านพิกเซลนะครับมีกันสั่น OIS ค่า f 1.9 นะครับแล้วก็เซนเซอร์ไซส์เนี่ยจะเป็น1ส่วน 1.4 นิ้วนะครับความชัดความสวยนี่คือภาพที่ได้มาจากตัวกล้องหลังนะครับคือมันสามารถเก็บบรรยากาศต่างๆ ได้ค่อนข้างดี ไม่ว่าจะแบบถ่ายภาพบุคคลอะไรต่างๆ หรือว่าไปถ่ายภาพแบบเนี่ยพวกวงพวกวิวต่างๆนะครับหรือว่าฉากตอนกลางคืนกล้องตัวนี้เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเขาได้ค่า f ที่แบบค่อนข้างกว้าง 1.9 นะครับแล้วนอกจากตัวนี้นะ มันยังมีตัวเลนส์ ultra wide ตัวเลนส์ ultra wide ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามันกว้างมากอ่ะ กว้างจนขนาดที่แบบดูตากล้องผม นิ้วโผล่เข้าไปในกล้องเวลาใครใช้จะเลนส์ ultra wide เนี่ยต้องระวังนิ้วนิดนึงนะครับไม่งั้นนิ้วจนจะเข้ากล้องได้เพราะว่าเลนส์มันกว้างแล้วก็เก็บมุมภาพได้แบบกว้างมากๆนะครับซึ่งตัวเลนส์ ultra wide ตัวนี้ความละเอียดจะอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะครับถามว่าถ้าซูมเข้าไปรายละเอียดมันอาจจะยังไม่ได้คมไม่ได้เยอะมาก แต่อย่าลืมว่าเรามีในส่วนของตัวฟังก์ชัน AI Upscale เราถ่ายเลนส์ ultra wide เสร็จเข้า AI Upscale ภาพจะคมมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งตัวนี้ได้เลนส์ 12 ล้านพิกเซล f 2.2 นะครับ ความกว้างอยู่ที่ 112 องศาด้วยกันนะครับ นอกจากเลนส์ตัวนี้นะครับเขายังมีในส่วนของตัวเลนส์ tele อีกนะครับ ซึ่งตัวเลนส์ tele ตัวนี้นะครับ มันจะซูมได้ไกลสุดอยู่ที่ 3 เท่าที่แบบชัดที่สุดนะ เกินกว่านี้จะเป็นแบบระบบดิจิตอลแล้ว ซึ่งตัวนี้จะใช้เซ็นเซอร์ของทาง Sony เป็น IMX 856 นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล แล้วก็มีการสั่น OIS f 2.2 เซนเซอร์จะเป็น1ส่วน 2.0 นิ้ว แต่ตัวนี้มันมีฟีเจอร์หนึ่งที่เวลาที่ใช้งานจริงๆอ่ะน่าจะถูกใจก็คือเวลาที่เราเข้าไปในกล้องใช่ไหมครับ แล้วผมลองคูณ 3 คูณ 6 อะไรเงี้ย เวลาที่ซูมไปไกลๆลองนึกภาพมันจะสั่น ภาพมันจะสั่นมากนะครับ เขาจะมีฟังก์ชันตัว AI Super Zoom ขึ้นมานะครับทำให้เวลาที่เราซูมไกลเกินในระยะไปแบบเกิน 15 แล้วอ่ะ ภาพมันจะนิ่ง แล้วมันก็จะมีตัวอย่างของภาพนะครับ ตัวอย่างของกล้องเนี่ยเข้ามาให้นะครับ แล้วเราก็ถือนิ่งๆนะครับ ตรงเนี้ยมันจะช่วยใช้ AI Super Zoom ทำให้เราสามารถถ่ายภาพได้คม อันเนี้ยต้องบอกเลยว่าถ้าโทรศัพท์มือถือเครื่องไหนมันซูมได้ไกลๆมากๆ แต่ไม่มีฟังก์ชันพวกนี้เข้ามาถ่ายภาพออกมายังไงก็เบลอร์คุณจะต้องใช้ขาตั้งกล้อง แต่ตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องใช้ขาตั้งกล้องใช้ AI Super Zoom เข้าไป อันเนี้ยภาพจะนิ่งทันที แล้วก็นี่คือภาพที่ได้ครับจากระยะ 50 เท่าครับ อ่ะแล้วตรงนี้นะครับยังไม่หมดนะเรื่องการถ่ายรูปเครื่องนี้คือให้มาเยอะมากอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ชอบเลยก็คือมันมีฟังก์ชันตัว Film Simulate Portrait นะครับคือสามารถปรับได้ 6 แบบในรูปโหมดรูปถ่ายภาพนะครับเนี่ยเวลาที่ถ่ายออกมาภาพก็จะได้ประมาณนี้มันจะแบบดูเป็นโทนฟิล์มดูเป็นเหมือนกับกล้องฟิล์มถ่ายออกมาดูสวยดีนะครับได้ภาพที่แบบได้อีกโทนนึงอ่ะดูไม่เหมือนกับใช้โทรศัพท์มือถือในการถ่ายรูปแล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องเอารูปนี้ไปแต่งต่อเพิ่มเติมให้ยุ่งยากคือเราสามารถเลือกสไตล์โทนเลือกสไตล์ฟิล์มของตัวกล้องของตัวภาพเนี่ยใส่เข้ามาได้เลยนะครับแล้วนอกจากนี้เอาจริงๆมีอีกอันนึงลืมบอกผมได้ลองเล่นมานะครับมันจะมีในส่วนของตัวเอา macro ก่อนแล้วก็ได้อันนี้สามารถถ่าย macro ได้นะครับเนี่ยถ่ายหนอนชิเมโจไดมานะครับผมโอ้โหสามารถถ่ายได้แล้วก็โอ้โหดูความชัดเห็นลูกตาของหนอนเห็นพวกขาหนอนอะไรต่างๆได้ค่อนข้างชัดมากๆนะครับและแน่นอนนอกจากฟังก์ชันการถ่ายรูปเจ๋งๆเนี่ยการถ่ายวิดีโอเขายังถ่ายได้โหดนะครับถ้าสมมุติเป็นเลนส์หลักเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอ 4K 60 เฟรมได้เป็นยังไงลองดูกัน อ่ะและเดี๋ยวลองดูอีกเลนส์หนึ่งตัวนี้จะเป็นวิดีโอแบบ Ultra Wide คือเลนส์ Ultra Wide เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอได้แต่ว่าจะถ่ายได้เป็นแบบ 4K 30 เฟรมลองดูกันครับ อ่ะเป็นไงสำหรับการถ่ายวิดีโอ ซึ่งผมบอกนะ อันนี้คือจบไปแล้วสำหรับ part กล้องหลังนะ เรามาดูกล้องหน้ากันต่อนะครับ กล้องหน้าตัวนี้เนี่ยจะมีความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ค่า f จะอยู่ที่ 2.0 นะ มีในส่วนของการปรับมุมมองเป็นแบบ wide ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ถ่ายเซลฟี่ต่างๆ ก็เรียกว่าสาวๆ น่าจะชอบใจแล้วกัน ถ้าสมมติถ่ายออกมามันยังดูจริงเกินไป คุณก็ไปเข้าตัว AI ที่ผมบอกอะเป็น AI Beauty กดปั๊บปรับแก้หน้าสวยๆได้ หรือถ้าคุณบอกว่าอยากจะถ่ายวิดีโอส่งแบบคลิปเซ็กซงเซ็กซี่ให้แฟนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช้กล้องหน้าถ่ายอย่างเงี้ยตัวนี้รองรับการถ่ายกล้องหน้า 4K 30 เฟรมเป็นยังไงลองดูกัน อ่ะพวกนี้ก็คือจะเป็นพวกกล้องที่เขาติดมาให้ภายในเครื่องตัวนี้คือถ่ายวิดีโอก็เจ๋งถ่ายรูปก็ได้ถ่ายมาแบบทุกอย่างคือแบบหลายคนน่าจะชอบอ่ะแต่อันนี้ยังไม่ใช่โหมดที่แบบเจ๋งมากๆ มันมีโหมดหนึ่งตัดวิดีโอแบบ AI คือคุณสามารถใช้ AI ในการตัดวิดีโอได้นะครับ ให้คุณไปทำการถ่ายวิดีโอแบบ long take ยาวๆมาเลย ถ่ายยาวๆมาปุ๊บใช่ไหมครับ เข้ามาในส่วนของตัวฟังก์ชันการตัดวิดีโอนะครับ ตรงนี้แล้วกด process ป้าบ AI จะทำการตัดวิดีโอให้รอสักพักหนึ่งนะครับ พอตัดเสร็จปุ๊บเนี่ย นี่คือวิดีโอที่ AI ตัดให้ นี่เลยก็จะมีใส่เอฟเฟกต์มีใส่เพลง มีใส่อะไรต่างๆ มาให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น AI ที่ตัดมาให้หมด ถ้าเกิดเราไม่ชอบ เราสามารถไปปรับแต่งเพิ่มเติมอะไรต่างๆเนี่ยได้อีกนิดๆหน่อยๆด้วยนะครับพอมาถึงตรงนี้หลายคนจะเริ่มรู้สึกว่าโห เดี๋ยวนี้ AI มันทำได้เยอะขนาดนี้แล้วเหรอ ใช่ครับ พอ AI มันทำได้เยอะ AI มันเล่นได้เยอะมากใช่ไหม เขาก็เลย add ฟังก์ชันหนึ่งเข้ามาครับ คือ AI ที่เอาไว้ตรวจจับ Deep Fake นะครับ ถ้าสมมติเป็นวิดีโอที่คุณไปเห็นตามโลกอินเทอร์เน็ต หรือแบบมีใคร FaceTime มาหาคุณแล้วคุณแบบกลัวว่าเฮ้ยเนี่ยมันจะเป็นแบบวิดีโอจริง ๆ หรือเปล่าใช่ไหม คุณสามารถเข้าไปในฟังก์ชันตรวจจับ Deep Fake ได้นะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็สามารถเข้าไปใช้ปุ๊บแล้วก็กดให้มันตรวจสอบนะครับแล้วเขาก็จะแจ้งขึ้นมาว่าตัวเนี้ยเป็นวิดีโอแบบ Deep Fake หรือเปล่านะครับก็ถ้าไม่ใช่ก็จะขึ้นแจ้งเตือนว่าสีเขียวนะครับแต่ถ้าสมมติเกิดเป็นวิดีโอ Deep Fake ขึ้นมาเนี่ยมันก็ขึ้นแจ้งเตือนว่าเอ้ยนี่คือวิดีโอปลอมนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีอีกยังไม่หมดนะครับสมมุติว่าเราใช้งานพวก มีข้อความพวกนี้ขึ้นมาใช่ไหมเราใช้ข้อมือด้านหลังนะครับสั่งการได้นะเนี่ยผมจะลองวงอยู่อย่างนี้นะครับปุ๊บ นี่เขาก็จะมีตีกรอบขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถเปิด Toolbox เครื่องมือทางด้านขวานะครับ เราจะสามารถ add เข้าไปตรงไหนก็ได้ สามารถใช้ฟังก์ชัน Search Image Save to Gallery นะครับ หรือว่าจะใส่เข้าไปในโน้ต save เป็นรูปภาพ ส่งเข้า Gmail อะไรต่างๆเนี่ย อันนี้สามารถทำได้ด้วยข้อนิ้วด้านหลังของเรานะครับ แล้วก็นอกจากข้อนิ้วที่เราเอามาวงนะครับ มันยังมีฟังก์ชันอื่นอีก สมมติอยู่หน้านี้คุณอยากจะบันทึกหน้าจอใช่ไหมคุณสามารถเคาะ2ครั้งได้ครับ จะเป็นการเซฟรูปนี่ใช้เรียกว่าได้หลากหลายอย่างนะครับ กดค้างไว้ก็ได้นะครับ เพื่อจะแบบสลับฉากไปแบบฉากอื่นเซตอื่น แล้วก็เหมือนเอาไปทำงานอย่างอื่นต่อ อันเนี้ยสามารถเล่นได้ค่อนข้างเยอะ และถ้าสมมติคุณบอกว่าอันเนี้ยหมดแล้วใช่ไหมครับ ยังไม่หมดครับ มันยังมีอีกหนึ่ง AI ครับ เป็น AI ที่เอาไว้แปลภาษาสำหรับการโทรครับ เวลาที่บางครั้งคุณไปติดต่องานกับชาวต่างชาติ แล้วชาวต่างชาติอยากจะโทรคุยกับคุณใช่ปะแล้วคุณฟังภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่อง หรือภาษาอื่นๆไม่ค่อยคล่อง เครื่องนี้นะครับมี AI รองรับการแปลภาษาในการโทรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็รองรับทั้งหมด 15 ภาษาแล้วที่สำคัญเลยคือรองรับการแปลภาษาไทย คือจะบอกว่าเฮ้ยหลาย ๆ เครื่องมันก็มีการแปลภาษาในการโทรแล้ว แต่ผมกล้าพูดว่าหลาย ๆ แบรนด์ยังไม่ได้รองรับภาษาไทย ผมเคยรีวิวหลายเครื่องเนี้ยก็ยังไม่มีภาษาไทยยังไม่มีภาษาไทย แต่เจ้าตัว Honor ตัวเนี้ยมีภาษาไทยมาให้แล้วนะครับ แล้วก็เขาทุกครั้งที่เวลาที่เราทำการโทรเงี้ยถ้าสมมุติเราใส่หูฟังแล้วเราอยากจะแบบอ่านก็ได้นะเขาจะมีขึ้นเป็นคำบรรยายในการแบบที่เราโทรคุยกันเนี้ยขึ้นมาเป็นข้อความข้อความทำให้เราสามารถอ่านได้ด้วย และนอกจากนี้นะครับมันยังมีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่รู้สึกชอบใจมากๆ เคยเป็นไหมครับ เวลาที่แบบเราไปเที่ยวกับเพื่อนๆเงี้ยเราใช้โทรศัพท์มือถือ Android เราอยากจะส่งรูปภาพส่งอะไรต่างๆ ให้เพื่อนเงี้ยถ้าเพื่อนใช้ Android ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกมันก็สามารถส่งได้ใช่ป่ะแต่เพื่อนบางคนเงี้ย iPhone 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 นะครับ รอบนี้นะครับ Honor เขามีแอปตัวหนึ่งครับ ให้ดาวน์โหลดใน iPhone ได้เลย ชื่อแอปว่า Honor Connect นะครับ พอเราโหลดแอป Honor Connect เข้าไปที่ iPhone แล้วนะครับ เราสามารถโยนไฟล์ครับไปยัง iOS ได้ ต่อไปนี้เพื่อนใช้โทรศัพท์มือถือ iPhone iPhone ถ่ายรูปไม่ชัด iPhone ถ่ายรูปไม่สวย iPhone ไม่มีสไตล์ฟิล์ม iPhone ลบ AI นู่นนี่นั่นไม่ได้ เฮ้ยเธอ เอามือถือเราถ่าย เดี๋ยวเราส่งรูปไปให้นะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของตัวแอป Honor Connect เนี่ยในการส่งรูปไปยัง iPhone อันเนี้ยทำได้แล้ว Honor มี tool มาให้ต่างๆ เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องพูดกันตรงๆนะครับว่าพวกฟีเจอร์ฟังก์ชัน AI ต่างๆอ่ะ Honor คือใส่มาเยอะมากแล้วก็จัดเต็มมากๆนะครับอ่ะจบไปกับ AI เรากลับมารีวิวตัวสเปคเครื่องนิดนึงดีกว่านะครับ โอ้โห พูดไปเยอะมาก ตัวนี้นอกจาก CPU แรง การ์ดจอก็ให้มาโหดนะครับ จะเป็นตัว Adreno 750 นะครับ แล้วถ้าถามว่าตัว Snapdragon 8 Gen 3 ใน Honor แรงขนาดไหนนะครับ นี่ลองดู Single Core 2,068 แต้ม Multi Core เนี่ยได้ 6,244 แต้มเลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัว GPU ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Adreno 750 ได้คะแนนที่ 13,024 แต้มด้วยกันนะครับ แล้วก็ผมมีทดสอบในส่วนของตัว AnTuTu ด้วยตัวนี้นี่นะครับ คะแนน AnTuTu จะได้ที่ 1,854,181 แต้มด้วยกันนะครับ ดังนั้นความแรงของเจ้าตัว Honor 400 Pro เนี่ยบอกเลยเล่นเกมได้สบายๆนะ ไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยมันเป็นโทรศัพท์ที่เน้นถ่ายรูปหรือเปล่า แล้วการเล่นเกมจะแรงหรือเปล่า เล่นได้แบบชิลๆแน่ๆ ผมมีลองทดสอบเกมนะครับ อันนี้เป็นเกม Genshin Impact แล้วกัน ลองเข้าเกมมาดูเลย ผมจะปรับ setting กราฟิกสูงสุดนะครับ ปรับเป็นแบบ 60 เฟรมด้วย เวลาเล่นเกมต้องบอกตรงๆว่าเล่นได้ไม่มีปัญหา พวกเกนชง Genshin อะไรต่างๆเนี้ย อันนี้เดินคือแบบลื่นเลยนะครับ คือหนึ่งสิ่งเลยที่ลื่นมันมาจากตัว Snapdragon 8 Gen 3 เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของตัวชิปการ์ดจอที่เป็นตัว Adreno 750 เนี่ย เราจะเห็นว่าปล่อย skill เดินอะไรต่างๆ เดินได้สบายๆ แล้วก็ได้หน้าจอแบบ 120 Hz นะครับทำให้ภาพมันค่อนข้าง smooth แล้วก็ลื่นไหลนะครับ แล้วตัวจอตัวนี้ผมแอบบอกนิดนึงนะครับว่ามันผ่านมาตรฐานได้รับการรับรองจาก SGS ด้วยนะครับ ดังนั้นคุณเล่นยาวๆไปเลยไม่ต้องกลัวสายตรงสายตาเสีย อันนี้สบายๆนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติคุณเล่นเกมอยู่ คุณอยากจะปรับแต่งนู้นนี้นั้นนะครับเขามีฟังก์ชัน game mode นะครับ ตรงนี้เราสามารถเลื่อนเข้ามาแล้วก็ปรับตั้งค่าเป็นแบบ game mode ได้ด้วย โอเค เรามาลองต่อกับเกม PUBG ดูอีกเกมหนึ่งนะครับ เกมนี้ผมจะปรับตั้งค่าเป็นแบบ Ultra HDR นะครับ แล้วก็ในเรื่องของความคมตัวนี้ผมจะเปิดโหมดลบรอยหยักแบบ 4x เลย อันนี้ก็คือจะสูบสเปคสุดๆนะครับ เข้าไปลองเล่นดู อันนี้ก็ยังคงสามารถเล่นได้แบบลื่นๆ สบายๆ ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด อันนี้ก็เนี่ยเดินเก็บของไปกระโดดยิงอะไรพวกนี้อันนี้ยังลื่นอยู่นะครับ คือกล้าพูดเลยว่าถ้าคุณอยากจะเล่น PUBG ปรับแบบ Ultra HDR คุณจะต้องซื้อโทรศัพท์มือถือที่เป็น Snapdragon เท่านั้น เพราะถ้าสมมติเป็นชิปอื่น มันไม่อนุญาตให้เปิด แต่เครื่องนี้เปิดได้เล่นได้ไม่มีปัญหานะครับลองต่อกับเกม ROV ดูนะครับ สายตีป้อมหลายคนก็เล่นกันเกมนี้อยู่แหละนะครับ อันเนี้ยสามารถปรับกราฟิกแบบสูงมากได้ เดินไปตีป้อมเจอ crit เจอมอนเจออะไรต่างๆเนี้ย อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ ช่วงที่แบบนะอย่างช่วงเนี้ยเป็นช่วงตีชุลมุนเอฟเฟกกันเยอะๆ เครื่องตัวนี้สามารถเล่นได้แบบสบายๆนะครับ หรือจะเป็นเกม Call of Duty อีกสักเกมหนึ่งนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมสายแนว FPS นะครับ ก็จะใช้ในส่วนของตัวจอเข้ามาค่อนข้างเยอะ จอ 6.7 นิ้วเนี่ยเป็นจอที่ค่อนข้างใหญ่ เวลาที่คุณเล่นนิ้วโป้งนิ้วโป้งอะไรต่างๆใหญ่เงี้ย มันก็จะไม่ค่อยบดบังจอสักเท่าไหร่ ถ้าสมมติเป็นพวกโทรศัพท์จอเล็ก 6.2 นิ้วหรือ 5.8 นิ้วอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะแบบเล่นเกมแนว FPS ไม่ถนัด Call of Duty อันนี้ก็เล่นได้สบายลื่นๆนะครับซึ่งแน่นอนหลายคนอาจจะมีความกังวลอีกว่าเล่นเกมขนาดนี้ลื่นขนาดนี้แบตเตอรี่จะอึดหรือเปล่าใช่ไหมเครื่องนี้นะครับให้แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์นะแล้วก็รองรับชาร์จเร็ว 100 วัตต์ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างคือเขามีชาร์จไร้สายครับแล้วชาร์จไร้สายไม่ได้แบบ 8 วัตต์ 10 วัตต์ 12 วัตต์นะชาร์จไร้สายเนี่ย 50 วัตต์ คือชาร์จไร้สายได้เร็วมาก ปัญหาที่คุณจะตามมาก็คือ คุณจะต้องไปหาแท่นชาร์จไร้สายแรงๆแล้วครับ พวกที่รองรับไร้สาย 50 วัตต์ได้ อันนี้ก็ไปหากันเอานะครับ แต่ถ้าสมมติอยากจะชาร์จแบบมีสาย 100 วัตต์ อันนี้ไม่ต้องไปซื้ออะไรยุ่งยาก ในกล่องนะครับเขาจะมีในส่วนของตัวสาย USB Type A to Type C แถมมาให้ 1 เส้นนะครับ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ปลั๊กตัวนี้ครับ 100 วัตต์ เป็นตัว Honor Super Charge นะครับ แถมมาให้ภายในกล่องไม่ต้องไปซื้อเพิ่มแล้วนะครับ นี่มีมาให้เลยตัวนี้ก็เรียกได้ว่าให้มาครบๆ ซึ่งผมได้ลองทดสอบแบตเตอรี่นะครับ ตั้งเอาไว้ test ทดสอบจริง ๆ เลยนะครับ ผมเปิด YouTube ต่อ Wi-Fi 7 นะครับ ตั้งค่าแสงจอ 50% อย่าลืมนะ จอตัวนี้สว่างมาก 5,000 นิตนะครับ ตั้ง 50%นี่คือสว่างตาบอดแล้วนะ แล้วก็ตั้งเสียง 50%นะครับ ผมลอง test total แบตเตอรี่เนี่ยได้ทั้งหมด 13 ชั่วโมง 10 นาที เรียกได้ว่าโคตรนานแบตอึดมากๆนะครับ แบตแบบแบตอึดมาก ใครที่แบบว่าอยากจะเอาไปถ่ายวิดีโออะไรต่างๆ ยาวๆเงี้ย ถ่ายได้แบบสบายๆ เพราะว่าตัวโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้มันถ่ายแบบ 4K 60 เฟรมได้ไง ทีนี้เห็นแบตเตอรี่ไปแล้วใช่ไหมหลายคนก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย แล้วลำโพงที่ให้มาเนี่ยพี่เปิด 50%เสียงมันดังหรือเปล่านะครับ ต้องบอกก่อนว่าเครื่องตัวนี้เขาเป็นแบบลำโพงคู่จะเห็นว่ามันจะมีลำโพงด้านบนอยู่ 1 ตัว ด้านล่างอยู่อีก 1 ตัวนะครับ เป็นลำโพงแบบสเตอริโอนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูตัวนี้มันสามารถตั้งค่าลำโพงแบบ 200%ได้เนี่ย ตั้งอันนี้สูงสุด 200%แล้วลองฟังเสียงดู คือเสียงอ่ะค่อนข้างมีมิติ แล้วก็ดังในระดับหนึ่งแต่ถ้าถามว่าดังแบบดังลั่นจนแบบโอ้โหรำคาญไหมไม่ได้ขนาดนั้น ผมมองว่าเพียงพอต่อการดูคนเดียว หรือว่าดู 2-3 คนแล้วก็นั่งใกล้ๆกันเงี้ยได้อยู่นะครับแต่ถ้าสมมติจะเปิดเพลงฟังให้ดังทั้งห้องเนี้ยก็พอได้แหละ แต่อย่าวางโทรศัพท์มือถือไกลมากมายนักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงของลำโพงของโทรศัพท์มือถือ Honor ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวไปลองฟังแบบอัดชัดๆ จริง ๆ ดูครับ
We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you.
ก็เรียกได้ว่าเสียงที่เขาให้มาเนี่ยครบครบจบจบนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากการใช้งานพวกนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ต่อ Wi-Fi อยู่ใช่ไหมอันนี้บอกก่อนเลยนะครับว่ามันรองรับ Wi-Fi 7 นะ ตอนนี้ผมก็เชื่อมต่อเป็น Wi-Fi 7 นะครับ ความถี่ 5G ความเร็วในการเชื่อมโยงอะไรต่างๆ พวกนี้รองรับทั้งหมด Bluetooth 5.4 มี NFC ด้วยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ Honor เขาโคตรจะภูมิใจนำเสนอก็คือความทน ผมเคยทดสอบ Honor โยน ผมเคยทดสอบปาเครื่อง ผมเคยทดสอบแบบอะไรเครื่องแบบหลายอย่างมาก ต้องบอกตรงๆว่าเขาไม่ละทิ้งนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาใส่ความทนทานให้แค่เฉพาะรุ่นตัวถูกรุ่นประหยัดนะ ตัวเนี้ยใส่มาให้ทุกอย่าง body บอกไปแล้วเป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่ตัวกระจกของเขาเนี่ยเขาจะใช้ในรูปแบบของตัว Super Double Temper Glass AGC DT Star 2 Plus นะครับ ก็คือแบบจอตกลงไปเงี้ย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแตก มันได้ความทนนะครับ แล้วก็ยังรองรับการกันน้ำกันอะไรต่างๆเนี่ยในระดับ IP68 IP69 กันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนดีไซน์ด้านข้างของตัวเครื่องอ่ะพามาดูนิดนึงแล้วกัน มีปุ่ม power เพิ่มเสียงลดเสียงด้านบนก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ IR สามารถสั่งอุปกรณ์ต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีช่องสำหรับการใส่ตัวซิมนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวรูชาร์จนะครับที่เป็น USB Type C ซึ่งรองรับฟังก์ชัน OTG ด้วย แต่ต้องบอกก่อนว่าเป็น USB 2.0 ไม่ใช่ USB 3.0 นะครับ ความเร็ว speed ในการถ่ายโอนอาจจะไม่ได้สูงมาก แต่ก็มีมาให้ใช้นะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนเรื่องการขายการวางจำหน่ายอะไรต่างๆ ราคาบอกไปแล้ว 19,990 บาท รับประกัน 2 ปีนะครับ ถ้าสมมุติเกิดคุณไปทำตก จอลงอย่างนี้ แล้วเกิดจอแตกเขามีรับประกันจอให้ 6 เดือนนะครับ ถ้าเกิดแตกภายใน 6 เดือนแรกเนี่ยเคลมฟรีนะครับ แล้วก็เรื่องของสีเขาจะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับ สีวันนี้ที่ผมเอามารีวิวตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นสีตัว Lunar Grey นะครับ แล้วก็จะมีอีก 2 สีด้วยกันก็คือสี Midnight Black นะครับ กับสีอีก 1 สีที่กำลังรอลุ้นว่าจะเข้าไทยหรือเปล่า จะเป็นตัวสี Trial Blue นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ตัวเนี้ยเป็นรุ่นพี่ 19,990 บาท จริง ๆ ยังมีรุ่นน้องอีก 1 ตัวไว้เดี๋ยวผมรีวิวให้ชมกันนะครับ ตัวรุ่นน้องตัวนี้ก็จะเป็น 400 ธรรมดานะครับ ราคาก็จะอยู่ในช่วงประมาณสัก 12,990 บาท จะเป็น RAM 12 ROM 256 นะครับ แต่ถ้าสมมติเป็นตัว RAM 12 ROM 512 เนี่ย ราคาจะอยู่ที่ 14,990 บาท ซึ่งเขาจะมีโปรด้วยนะครับ ถ้าสมมุติใครอยากได้เนี่ย เขาจะมีสั่ง pre-order ตั้งแต่ช่วงวันที่ 17 ถึงวันที่ 27 ถ้าสั่ง pre-order ช่วงนี้อัพความจุแบบฟรี ๆ ไปเลยนะครับ ก็คือจ่ายราคาถูกแต่ได้สเปคตัวราคาแพง อันนี้ก็มีมาให้ครบๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าสมมติใครหาโทรศัพท์มือถืองบประมาณช่วง 20,000 บาท จัดไป Honor 400 Pro นะครับ แต่ถ้าสมมติบอกว่าหาสักหมื่นต้นๆอะไรประมาณนี้หมื่นต้นๆหมื่นกลางๆ 400 ตัวธรรมดาครับ เพราะว่าคุณสั่งซื้อตอน pre-order เนี่ย 12,990 บาท คุณได้สเปคตัว 14,990 บาท ถือว่าคุ้มมากนะครับ แล้วก็ความแรงอะไรต่างๆ ถือว่าแรงไม่แพ้กันเลย ก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ XMT ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ